สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอน้องเจ้าขาแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไปค่ะวันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยพาเพื่อนๆนะคะมาอยู่กันที่งาน OTOP ภูมิภาคปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอน้องเจ้าขาแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไปค่ะซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยพาเพื่อนๆนะคะมาอยู่กันที่งาน OTOP ภูมิภาคนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนวัตกรรมแห่งภูมิปัญญาจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเดี๋ยวน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศในงานกันนะคะว่าข้างในงานเนี่ยเขาจะมีขายเกี่ยวกับสินค้าอะไรบ้างนะและเห็นชื่องานก็บอกว่า OTOP แปลว่าต้องมีสินค้า OTOP แน่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะไป ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในของงานแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โหคือแบบงานเขาแบบติดแอร์เย็นมากเพื่อนๆสุดยอดสดชื่นข้างในงานก็จะมีอย่างที่บอกไปก็เป็นสินค้า OTOP นะนี่เขาบอกเป็นของภูเก็ตค่ะ ถัดมาเป็นของแพร่นะคะจะเป็นผ้ามัดย้อมโอ้โหสินค้าสวยมากและนี่ฝั่งนี้เพื่อนๆน่ารักยิ่งคิวเข้าอีกนะคะก็คือของอุบลราชธานีค่ะคือแบบลายน้องคือแบบสีสันสดใสมาก เสื้อผ้านี่คือสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆเข้ามาในงานเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องดนตรีนะคะกาญจนบุรีนะคะที่เขามีเล่นด้วยเพื่อนๆเล่นขิมนะคะ โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะไพเราะมากๆเลย ฝั่งนี้ก็ยังเป็นสินค้าของกาญจนบุรีนะคะเพื่อนๆโอ้โหสวยมากเลยนะคะลายนี่คือแบบ แบบละเอียดมากๆเลยค่ะ งานนะคะก็จะจัดวันที่สามถึงวันที่เก้าเมษายนเดือนนี้เลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหจัดกันแบบจุกๆกันเลย ตรงนี้เป็นของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆโอ้โหเป็นงานแกะสลักแบบไม้เลยนะคะเพื่อนๆคือแบบไม้นี่คือแบบละเอียดมากๆเลยนะคะแกะสลักได้สวยมาก แล้วก็เงามากๆเลยนะคะสวยมากเลย ตรงนี้เป็นของนครปฐมนะคะเพื่อนๆโอ้โห งานศิลปะของเขานี่คือแบบละเอียดมากนะสวยมากเลยเพื่อนๆถ้าตั้งเอาไว้ตั้งโชว์ในบ้านนี่คือสวยนะ สีก็จะเป็นสีทองนะคะโอ้โหอันนี้เป็นของนครราชสีมานะคะที่อันนี้เขาจะปั่นแบบเขาเรียกอะไรใช้ใช้ไฟอะค่ะเพื่อนๆลนลนนะคะไปที่แก้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆทำไม่ใช่ง่ายเลยนะยากมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ของพวกนี้คือแบบต้องใช้เวลานะคะกว่าจะชำนาญได้ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะฝั่งนี้ก็จะมีเป็นพญานาคนะคะแล้วก็ดอกบัวนะสวยมากๆเลย ตอนนี้เขากำลังทำให้เป็นทรงอยู่นะคะ
เดี๋ยวผมไปประจานในเฟซในอะไรขึ้นร้อย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ร้านก็เป็นร้านภูวศิลป์นะคะเป่าแก้วนะคะเป็นสินค้า OTOP เลยเนี่ย ถัดมาก็จะเป็นของกระบี่นะคะเพื่อนๆโอ้โหดอกไม้นี่คือแบบสวยมากๆนะคะเหมือนของจริงเลยนะคะเพื่อนๆแต่อันนี้คือดอกไม้ปลอมนะแต่ว่าแบบสวยมากๆค่ะเพื่อนๆสีสันนี่คือสดใสสดใสเลยนะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะคือของสุรินทร์นะคะเขากำลังทำเหมือนเข็มขัดนะคะเพื่อนๆแบบเป็นหนังนะ แล้วเจ้าขาชอบมากเลยคือมางานนี้เนี่ยเขาคือแบบแต่ละแบบจังหวัดนะคะเขาก็จะมีทำแบบให้ดูให้เห็นเลยนะ
ตัวนี้คือเครื่องหนังงานมือครับเย็บมือทั้งใบเลย
คือแบบสุดยอดเลยนะคะ
จะจะไม่มีจะไม่มีเย็บจักรเย็บมือทั้งใบเลย
อันนี้คืออะไรนะคะ เป็นเครื่องหนังใช่ไหม
นี่ เครื่องหนัง ทำมือครับเย็บมือ
อืม อืม
เครื่องหนังทำมือคือใช้หนังวัวแท้เราเราจะไม่ไม่ใช้ พี วี ซี
อืมอันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องทำอะไรต่อเหรอคะ
ตัวนี้คือทำเข็มขัดครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะทำห่วงตัวนี้
ทำห่วงอืม
ก็ห่วง
ก็คือใส่ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะตอกหมุดตรงนี้
อืมอันนี้ของจังหวัดราชบุรีนะคะเป็นของติ๋วค่ะเพื่อนๆโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคือแบบงานเขาประณีตมากนะคะขนาดชิ้นเล็กขนาดนี้แต่ก็โอ้โหสุดยอดเลยนะคะละเอียดมาก เขาก็จะทำเป็นตู้นะคะอันนี้เป็นของจังหวัดอ่างทองนะคะเพื่อนๆเป็นสมุนไพรนะคะเชื่อมสมุนไพรแช่อิ่มนะคะโอ้โหมีหลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆเป็นมะกรูดเชื่อมพุทราจีนนะคะพุทราเชื่อมนะคะสมอแช่อิ่มนะคะ ลูกตำลึงเชื่อมก็มีนะเออแปลกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เออมะระขี้นกแช่อิ่มก็มีด้วยนะคะ
เพชรบอลเพชรยังไม่หายผมครับนี่เลยไม่เจอกัน
อ๋อ นี่รวมเลยนะคะโอ้โหร้านนี้เป็นร้านของแม่บุญจงเลยนะคะ
จังหวัดอ่างทองนี่
อ่าค่ะพี่เขาบอกนะของจังหวัดอ่างทองเลยจ้า ของแช่อิ่มเขาคือแบบเยอะมากนะคะของเชื่อมกับแช่อิ่มนี่มาที่นี่ได้เลย อันนี้เป็นของฉะเชิงเทรานะคะเป็นขนมหวานนะคะร้านชื่อนงรักนะคะโอ้โหขนมหวานนี่คือแบบมีหลากหลายมากเลยนะคะใครที่อยากทานขนมหวานนี่มาตรงนี้ได้เลยนะเป็นขนมไทยเลยนะคะเพื่อนๆเป็นขนมไทยมงคลนะคะ
เอาขนมให้น้องหน่อยเร็ว ให้ทีให้น้อง
อันนี้อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เม็ดขนุน
เม็ดขนุน
หยกงาดำ
อ๋อหยกงาดำนะคะโอ้
ค่ะ
โอ้โหสีสันน่าทานมากเลยนะคะ
หยิบไหมหน่อยดิหยิบไปเลย
เขาบอกว่าอร่อยอย่างไทยนะได้สิริมงคลด้วยนะเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
น้องหยอดน้องหยอดน้องหยอดเม็ดหนุน
แหมสวยมากเชียว
แม่เคลียร์ให้หน่อย
อันนี้เป็นข้าวเม่าแม่น้อยนะคะเป็นของบึงกาฬค่ะเพื่อนๆโอ้โหเขาก็มีตอกแบบให้โชว์เลยนะแล้วก็ถัดมาเป็นข้าวแตนนะคะก็เป็นทองม้วนนะโอ้โหขนมนี่คือแบบร้านเดียวนี่มีเยอะมาก คือเมื่อกี้เราดู OTOP ไปแล้วใช่ไหมที่นี่เขาก็มีอาหารด้วยนะคะมีทั้งอาหารขนมนี่คือเยอะเลยนะคะเพื่อนๆเดินเพลินๆกันเลย แหมอันนี้นะคะเพื่อนๆมาจากพระนครศรีอยุธยานะคะแหม ถ้าพระนครศรีอยุธยาจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากโรตีสายไหมค่ะโอ้โหคืออันนี้คือเขาทำแบบแป้งกันแบบร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆต้องร้อนนะแบบร้อนๆนี่คือแบบจากเตานะคะเพื่อนๆแหม เขาก็จะเอาแป้งกดลงไปบนเตานะคะ แล้วก็เสาะขึ้นมานะ ให้เป็นแผ่นนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆเป็นระยองกันแล้วค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าชวนชิมนะคะ ลิ้มลองกันเลยนะคะ จะเป็นเป็นขนมเปี๊ยะใช่ไหมคะอ่าขนมเปี๊ยะนะคะ มีหลายไส้หลายรสห่อจากด้านหลังนี่เองแล้วก็อบจากเตาตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆสดใหม่แน่นอนบอกเลยนะคะ แล้วก็ไส้นี้ก็มีหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวนะคะ เผือกหรือว่างาดำนะแหม สายมันม่วงก็มีนะคะ ครบทุกรสเลย อันนี้เป็นฟักเชื่อมแน่เลยเนาะโอ้โห ฉ่ำๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับสมุทรปราการค่ะเพื่อนๆโอ้โหคือของหวานเขามีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วยเต้าถึงนะคะ สลิมนะคะ หรือว่าลอดช่องนะทับทิมกรอบก็มีส่วนเต้าถึงนี่คือแบบเครื่องเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้พี่เขากำลังทำอันนี้อยู่นะโอ้โหทำสดๆเลยค่ะ อันนี้อันนี้คืออะไรเหรอคะ
โอ้นี่ทับทิมกรอบที่ทำสดทุกอย่าง
อันนี้อันนี้คืออะไรนะคะ
นี่แล้วช่องแล้วช่องสิงคโปร์มีอัญชันใบเตยห้าสีสมุนไพรจ้ะ
แล้วก็ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบเราก็ทำที่นี่ค่ะ OTOP ห้าดาวจากสมุทรสมุทรปราการ ได้ล่าสุดได้รางวัล
แหม
Popular Vote
Popular Vote เลยอะคะโอ้ยไม่ธรรมดาด้วยอะค่ะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ เราแรกที่นึกว่ามีแต่นางงามได้
โอ้ย Popular Vote
โหวตจากคนที่มา
ไม่ใช่นางงามอย่างเดียวนะของอร่อยก็ได้นะอ๋อต้องมาลองทานกันได้เลยนะคะคือขนมหวานนี่ร้านนี้นี่คือมีหลายอย่างเลยเนาะ
มีเจ้าเดียวเลยค่ะโอท็อปห้าดาว
อ๋อมีมีเจ้าเดียวที่ทำสดๆนะเขาบอกนะคะอ่ามาลองชิมได้เลยนะคะเพื่อนๆกับขนมหวานหลากหลายเลยค่ะ
แล้วมันสุกนะมันลอยขึ้นมา
คือคือเราจะดูยังไงว่ามันสุกแล้วคะเพื่อนๆโรยขึ้นมา
มันสุกแล้วมันจะมันจะลอยขึ้นมาฮะ ลอยขึ้นมาแล้วมันจะเหนียว
ดูว่าเหนียวขนาดไหน
อ่ะขอนิ้วชี้หน่อยขอขอนิ้วชี้หน่อยอ่ะลองแตะเบาๆที่เส้น
ค่ะ อุ้ย
เหนียวไหม
อุ้ยทำไมทำไมมันรู้สึกหนึบๆล่ะคะ
มันเหนียว <laughs> เพราะว่ามันเพราะว่ามันมีแรงอัดตัวเนี้ยนี่จริงแล้วนะ
เป็นเพราะอะไรคะ
อันนี้จริงแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้มันมีแรงอัดเนี่ยปกติเนี่ยลอดช่องทั่วไปเขาจะใช้วิธีการผึ่งแป้งบนโต๊ะให้เป็นแผ่นบางๆแล้วก็ตัด
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
คราวนี้มันไม่มีแรงอัดไง
อืม
มันเหมือนตัวเนี้ยมันจะมีแรงกดของเนื้อแป้งทำเนี่ย
ของการบีบบีบลงไป
ทำให้แป้งมันแน่น
อืม
เนี่ยพอแป้งมันแน่นแล้วทำให้มันเหนียว มันทำอะไรก็เลยเหนียวอย่างนั้นนะ
โอ้โห อันนี้ไม่ง่ายเลยเนี่ยต้องแบบค่อยๆบิดเลยนะคะ
ไม่ง่าย แล้วลองดูไหม
<laughs> ได้เหรอคะเดี๋ยวเสียของเรา
<laughs> ไม่
เดี๋ยวเสียยุ่งเลยนะเนี่ย
เป็นไรเราเราบิดอย่างเงี้ยพอบิดอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะติดตรงนี้ใช่ไหม
บิดไปเรื่อยๆค่ะ
มันจะติดตรงนี้ดันไว้ แล้วก็บิดไปเรื่อย
อืม
นี่เวลาสุกมันจะลอย
สุกก็จะโรยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะโอ้โหหน้าตาน่าทานมาก
ๆใช่มันก็จะเหนียวทุกเส้นเลยเหนียวเลย อันนี้ถ้าพิมพ์กรอบ
อันนี้ทับทิมกรอบนะคะ
ใช่
อ๋อเป็น
อันนี้เครื่องทำทับทิมกรอบเราก็จะใส่แห้วลงไปเนี้ยแล้วก็จะหมุน
โอ้โห
คลุกเคล้าแป้ง
คลุกคลุกแป้ง
อ๋อ อ๋อมัน
อ่า
คุกอย่างนั้นเหรอคะ
พื้นที่มันจำกัด
แปลกแปลกมากหนูไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน <laughs> อันนั้นคือเป็นทับทิมกรอบใช่ไหมคะเครื่องทำทับทิมกรอบเขาทำจากด้านหลังเนี่ยเนื่องจากเนื้อที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวทำให้ดูได้เดี๋ยวกระป๋องเล็ก
เนื้อที่นะเอาอันนี้สีม่วงค่ะเพื่อนๆ
ก็
ใครอยากทานลอดช่องสิงคโปร์นะมาทานร้านนี้ได้เลยนะคะ
วิธีการทำทับทิมกรอบมันก็จะทำอย่างนี้ เราก็จะเอาแห้วเนี่ยแห้วนะฮะ
อันนั้นเฮลใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มาเช็ดก่อน เช็ดทับทิมกรอบเนี่ยเป็นขนมที่มีความสุขที่สุดเลย
ทำไมคะ
คือพอพาเขาไปอาบน้ำก่อนแล้วก็มาเช็ดตัว
แหมมีความสุขแล้วเย็นตัวน่าดู
ใช่ อาเช็ดเช็ดตัวเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพาเขาไปปะแป้ง
โอ้ปะแป้งด้วยเหมือนเหมือนเด็กเลยนะคะ
เหมือนเด็กเลย
เหมือนเด็กเลย
มีความสุขที่สุดอ่าเสร็จแล้วใช่ไหม
โอ้ ค่ะ
พอเขาปะแป้งอ่าพอเขาเช็ดตัวเสร็จปุ๊บ
ค่ะ อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะมาบอกแล้วว่าคือยังไง
พาเข้ามาปะแป้ง
อ๋อนี่คือปะแป้งใช่ไหมคะ
นี่อ่านี่นี่คือปะแป้งนี่
อ่า
แล้วก็พาเข้ามาปะแป้งนี้
เราก็ใส่แป้งลงไปใช่ไหมคะ
แป้งมันก็จะคลุกเงี้ย
อ๋อปล่อยเขาคลุกอย่างนั้นไปเลยเนาะอืม
ใช่มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเรา
ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงค่ะร้านชื่อว่าอะไรคะ
พนิดาแล้วก็สิงคโปร์ครับอยู่บูธที่เก้าสิบสี่นะฮะ
อืม อืม
มาทานได้นะครับผม
ใครอยากทานของอร่อยมาได้ที่บูธนี้เลยนะ
ใช่ทำเองทุกอย่างไม่ได้เป็นเฉาก๊วยก็ทำเองสลิมก็ทำเอง อ่าลอดช่องทำเองทับทิมกรอบทำเองอันนี้คือเครื่องกดสลิมนะครับ
อืมก็คือสดใหม่ทุกเมนูเลยเนาะเพราะว่าทุกเมนูนี้ทำที่นี่หมดเลยแล้วก็ทำใหม่ทุกวันด้วยอ๋อกับร้านอะไรนะคะพี่
ใช่ใช่ทำใหม่ทุกวัน ทำใหม่สดทุกวันใช่ครับ ธนิดาลอดช่องสิงคโปร์
อ่ามาลองทานได้เลยนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะเราพาเพื่อนๆนะคะมาอยู่กันที่โซนอ่าสุโขทัยนะเขาบอกว่าร้านชื่อภูวนาถนะคะเป็นกะหรี่ปั๊บอ่ากะหรี่สองปั๊บนะคะของสุโขทัยโอท็อปห้าดาวด้วยนะคะแล้วเขาทำจากด้านหลังเลยคือตอนน้องเจ้าขาอยู่ไกลๆนะงงว่าแบบโอ้โหทำไมร้านนี้นี่คนเยอะมากเลยนะคะที่นี่เดี๋ยวน้องเจ้าขาจะให้เพื่อนๆมาดูนี่คือคนเขาต่อแถวรอกันเลยนะ เป็นเพราะว่าน้องเจ้าขาคิดว่าเป็นเพราะว่าเขาทำสดใหม่มากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยคือเขากำลังนั่งทำแป้งตัวนี้เลยแล้วก็ใส่ไส้กันแบบสดๆเลยนะเขาบอกว่าเป็นสุดยอดของความอร่อยนะคะกินคำแรกเนี่ยจะรู้ถึงความแตกต่างเลยแหม่ แหม่น่าทานจริงๆเลยนะคะ อันนี้ไส้นี่มีอะไรบ้างเหรอคะ
ไส้ มีไส้ไก่ไส้ถั่วไข่เค็มไส้งาดำไส้เผือกไส้สับปะรดไส้อ่า
มีหลายไส้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วแล้วส่วนใหญ่คนเขาจะกินไส้ไหนกันเหรอคะ ไส้ไก่นะโอ้โหขายดีที่สุดเลยนะคะโอ้โหพี่เขาพูดมานะต้อง
ไส้ไก่ห้าดาวถั่วไข่เค็มก็ห้าดาว
อ๋อเขาบอกไส้ไส้ไก่ห้าดาวนะคะถั่วไข่เค็มก็ห้าดาวนี่เพื่อนๆเขากำลังคีบทอดจากตรงนี้เลยนะเพื่อนๆปั้นตรงนี้ทอดตรงนี้แล้วขายตรงนี้ด้วยนะคะโอ้โหครบจบในร้านเดียวเลยเนาะ ลูกค้านี่คือมาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะแม่ค้าที่แบบทำแทบไม่ทันเลยค่ะเพราะว่าแบบลูกค้านี่มาเยอะมาก อย่างที่บอกนะคือเขาทอดตรงนี้จริงๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็แบบโอ้โหคือแบบน่ากินมากเมื่อกี้คนนี่คือเยอะแบบเยอะมาก แหมแต่ว่าต้องเจ๋งจริงนะเขาบอกโอท็อปห้าดาวเลยนะคะนี่นะก็จะมีใส่ดังนี้เลยเมื่อกี้ถามพี่เขาแล้วเขาบอกว่าเด็ดทุกรสนะแหมเราต้องขาต้องลองแหละแหมของอร่อยขนาดนี้จะอดใจไหวได้ยังไง ที่ร้านนะคะเขาก็จะมีทั้งกล่องเล็กแล้วก็กล่องใหญ่นะกล่องเล็กจะห้าชิ้นนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถ้ากล่องใหญ่นี่สิบชิ้นนะโอ้โหกินกันแบบจุใจกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้พี่เขาก็ลงลงนะคะ มาเป็นไส้ไก่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่านราธิวาสนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านชื่อวันดีชาชักนะ คือน้องเจ้าขาแบบเดินผ่านมานี่คือแบบหอมมากเลยค่ะโรตีนี่คือหอมเนยมากเลยเนาะส่วนใหญ่คนเขาจะกินเป็นรสอะไรกันเหรอคะนี้ค่ะแนะนำหนูหน่อยได้ไหม
อ๋อที่ขายดีก็จะเป็นโรตีกรอบค่ะแต่แต่ขายดีทุกตัวเลยนะ
อืม อ่า ขายดีทุกตัวเลยนะคะ อันนี้ที่ทำอยู่อันนี้เป็นเกี่ยวกับรสอะไรคะ
อันนี้จะมีโรตีไข่กล้วยหอมค่ะ แล้วก็โรตีไข่อันนั้นกล้วยหอมอ่ะ
อืม โอ้โหลูกค้านี่คือมาเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือเขาทอดร้อนๆตรงนี้เลยนะคะโอ้โหสุดยอดเลยเครื่องนี่คือแน่นๆเลยนะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าโรตีนี่คือแบบดูแบบชิ้นใหญ่มากเลยนะเพราะว่าแบบไส้เครื่องเขาใส่เน้นๆจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่ใครอยากกินโรตีอร่อยๆนะคะ ก็มาได้ที่วันดีชาชักเลยค่ะเพื่อนๆโซนนะคะ อยู่ตรงศูนย์สองสี่นะคะเพื่อนๆนี่น่ารักแล้ว งานนี้คือเด็กมาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเดินมาเพื่อนๆนะคะ เราก็มาอยู่กันที่เพชรบุรีแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะ คือรวมขนมหวานเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหขนมนี่คือเยอะมากนะคือที่เห็นหลักๆก็คือจะเป็นขนมหม้อแกงนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมอย่างอื่นอีกเยอะมากๆเลย เป็นข้าวตูละค่ะไรเบอรี่ด้วยนะโอ้โหสุดยอด อันนี้เป็นปลาจีนบุรีนะคะ จะเป็นน้ำพริกนะคะโอ้โหมีน้ำพริกหลายแบบเลยค่ะ น้ำพริกนรกแมงดาไข่เค็มปลาย่างนะโอ้โหหรือว่าจะเป็นกุ้งเสียบก็มีนะจ๊ะคือมาอยู่ที่นี่ที่เดียวเลยจ้ะ ถัดมาเป็นนครสวรรค์นะคะเพื่อนๆโอ้โหนครสวรรค์จะต้องเป็นอะไรหมูสวรรค์ค่ะเพื่อนๆแหมหมูสวรรค์ก็มานะคะหมูฝอยก็มีหมูทุบก็มาค่ะเนื้อสวรรค์ก็มีด้วยนะกุนเชียงปลากายนี่ยิ่งดีเลยค่ะเขาบอกอย่างดีด้วยแล้วก็มีกุนเชียงหมูล้วนแบบอย่างดีด้วยนะโอ้โหสุดยอดค่ะ อ่าอันนี้หนองบัวลำพูนะเมื่อกี้เห็นคนก็เดินไปเดินมาเขาซื้ออันนี้มากินกันเต็มเลยนะก็คือข้าวเกรียบข้าวหางนะคะทำจากฟักทองข้าวโพดมันม่วงและแครอทนะข้าวหางเนี่ยเป็นข้าวโภชนาการสูงนะคะแล้วก็มีสารกาบาด้วยโอ้โหบำรุงสมองด้วยนะคะโอ้ดีต่อสุขภาพมากเลย อันนี้นะคือตอนแรกคิดว่าหมดแล้วแต่ยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆเราเดินข้ามมาอีกนิดนึงนะคะก็มาอยู่กันที่สุรินทร์ค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะจะเป็นข้าวแต่นน้ำแตงโมนะคะแล้วก็จะมีข้าวเม่าด้วยนะคะโอ้โหของเด็ดของสุรินทร์เลยนะเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆสุดยอดเลยนะและที่ภาพที่เพื่อนๆเห็นป้ายนะคือเขาได้รางวัลเยอะมากอันนี้เป็นปลาสลิดนะคะเป็นแบบแปรรูปปลานะคะจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะเพื่อนๆโอ้โห สุดยอดเลยนะคะ คือมาที่งานนี้นี่คือแบบมีแต่ของเด็ดทุกจังหวัดเลยนะแหมสุดยอดจริงๆเลยค่ะ เอ้ย มีปลาสลิดยักษ์อันนั้นไม่ใช่อันนั้นของปลอมไม่ใช่ไม่ใช่อันนู้นอันนู้นเล่นอันนู้นเล่นเมื่อกี้เขาชี้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของปลอมไม่ใช่จ้ะไม่ใหญ่ขนาดนี้ใจเย็นใจเย็น อ่าแต่ของจริงก็แหมขนาดก็โอ้โหสุดยอดเลยนะโอ้โหถ้าทอดนี่จะขนาดไหนเดินมานิดนึงเองค่ะเพื่อนๆก็นี่นะคะเพื่อนๆชัยภูมิค่ะเพื่อนๆโอ้โหของเด็ดนะของเขาก็คือเป็นน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งเนี่ยเขามีหลายแบบนะคะเพื่อนๆอ๋ออ๋อนี่มีอันนี้ด้วยแปลกนะคะเพื่อนๆเป็นเกสรผึ้งนะเขาบอกว่ามันเทาอาการ ภูมิแพ้นะโอ้โหคือแบบสารพัดประโยชน์มากเลยนะคะโหแล้วก็มีน้ำผึ้งหลายแบบด้วยนะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สิงห์บุรีนะคะคือน้องเจ้าขาเดินมาเนี่ยน้องเจ้าขาสงสัยมากเลยค่ะว่านี่คือเกี่ยวกับอะไรคะ
จะเป็นเอ่อเครื่องดื่มสมุนไพรสุขภาพค่ะ จะเป็นเอ่อ pure organic ค่ะ ก็จะมีน้ำลูกยอ น้ำกระชายดำ น้ำพลูคาวตองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ
เป็นสมุนไพรค่ะบำรุงสุขภาพเพื่อสุขภาพค่ะ
เป็นสมุนไพรอ๋อ
ของเราจะมีงานวิจัยทุกตัวค่ะ
ก็คือทานแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากทานน้ำสมุนไพรนะคะก็มาตรงนี้ได้เลยเขาบอกนะสรรพคุณนี่คือเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นบำรุงหัวใจนะคะหรือว่าโรคเกาต์เหน็บชาก็มีหมดเลยเนาะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเพื่อนๆมาได้เลยนะคะกับแม่บัวศรีใช่ไหมคะร้านชื่อแม่บัวศรีนะคะเพื่อนๆมาได้เลยออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้สุดยอดร้านนี้ค่ะคือปลาจีนบุรีนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าอ๋อเป็นทำจากมันเบอรี่ค่ะหรือว่าเป็นหม่อนแน่เลยใช่ไหมอ่าเขามีหลายแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแยมนะหรือว่าจะเป็น gummy นะเอ้ยสุดยอดเลยเพื่อนๆแบบแบบวัยรุ่นเลยนะจะมีแบบ gummy ด้วยใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยใช่ไหมคะที่ทำจากมันเบอรี่ปั่นนะโอ้ อันนี้คืออะไรนะคะ
เป็นเยลลี่จ้ะ อันนี้จะเหมือนปิโป้เลย เยลลี่มันเบอรี่ครับ ใช้น้ำมันเบอรี่ในการทำครับ แล้วก็เป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เป็นน้ำมันเบอรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีอะไรเจือปน
อันนี้คือแบบเด็กนี่สามารถทานได้เลยเนาะเพราะมีเป็นแบบเยลลี่ด้วยนะโอ้มีหลายแบบมากๆเลยค่ะ คือเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากทานนะคะร้านร้านชื่ออะไรนะคะ
อ่ะสวนชนาพัฒน์ครับ อยู่บูธบีสองสามแปดจากปราจีนบุรีจ้ะ
อ่า ใครอยากทานมันเบอรี่น้ำหรือว่าเป็นเยลลี่นะคะโอ้โหแล้วก็มีน้ำปั่นด้วยนะคะก็มาที่นี่ได้เลยเนาะโอ้โหแบบสุดยอดเลยค่ะครบสินค้าที่เป็นมันเบอรี่หมดเลยเนาะ เขาเล่นกันอยู่สองคนนะเนี่ยตอนนี้ เราต้องแหวกเก้าอี้ให้น้องเขาออกมา น้องเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะที่เราพาเพื่อนๆนะคะมาอยู่กันที่งาน OTOP ภูมิภาคนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคือตอนเราเดินชมบรรยากาศในงานเนี่ยก็คือของขายนี่คือเยอะมากนะคะก็คือจะเป็นหลักๆคือสินค้า OTOP ใช่ไหมที่เป็นแบบฝีมือหัตถกรรมทำมือแล้วแบบเขามีทำโชว์ด้วยคือแบบสุดยอดมากค่ะเพื่อนๆ Amazing แล้วก็อาหารก็มีนะเพื่อนๆคือที่นี่เนี่ย OTOP เนี่ยมีทั้งอาหารด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งสินค้าด้วยนะคะคือเพื่อนๆเนี่ยจับจ่ายใช้สอยกันแบบเพลินมากๆไหนๆแล้วนะคะน้องเจ้าขาก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะแต่น้องเจ้าขามีเรื่องเรื่องนึงที่อยากจะพูดกับเพื่อนๆมากๆนะคะก็คือช่วงนี้รักษาสุขภาพนิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงนี้เห็นเขาแบบแบบมีโรคนี้กันก็คือเป็น heat stroke ใช่ไหมคะแต่มางานนี้ไม่ต้องห่วงค่ะเพื่อนๆเพราะว่าติดแอร์เย็นฉ่ำๆเนาะไม่ร้อนแน่นอนนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปกินก่อนนะ